นี่จ้ะ ข่าด่างกับชะพลูด่างซื้อมาเมื่อวานนี้เอามาลงไว้ เวลาจะแกงได้หาไม่ยาก โอ้ยนี่ดอกงามดีจังเลย ตาแดงแกเอาไม้มาตีคอกไว้นะเห็นไหม สวยงามมากเลยนะ สุดยอดเลย งามจริงนะเนี่ย ไอ้แผ่นนั้นเนี่ย โอ้โห พุทธรักษาไอ้นี่ คลีโอพัตราออกดอก ดูเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูดอกดูสีเนี่ย โอ้ปลาเยอะมากเลย ต้นที่เป็นสีดำๆดอกมันจะเห็นไหม เนี่ยกอเดียวกันมีหลายสีนะดูนะ ใครสนใจทักมาเลยนะ เนี่ยต้นยางอึ่งแบบเนี้ยนะ มันเป็นความรู้อีกอย่างนึงยางอึ่งแบบเนี้ยปลาตะเพียนชอบกินนะเนี่ย ถอนให้ไปให้ คนก็กินได้จ้ะ ผัดกับน้ำมันได้ โยนให้ปลาปลาก็กินเนี่ย ปลาตะเพียนชอบมากเลย เดี๋ยวถอนให้ดู โอ้ยเนี่ย ท้องเสีย แต่ปลาบ่อนี้มันเคยกินอาหารมันจะไม่ค่อยกินยางอึ่งนะจะพาไปดูดอกคลีโอพัตราสวยๆสวยมาก สวยจริงอะ เดี๋ยวไปสอยหัวปีก่อน แสดงบอกอยู่ตรงมุมว่ามี ท้องเสียแล้วตอนนี้ยายพินน้ำตาลในเลือดมันเยอะอะ น้ำตาลมันขึ้นเขาไม่ให้กินข้าวไงให้กินข้าวเย็นน้อยๆก็เลยมาเอาหัวปีไปลวกกินแทนข้าว โกเละใส่แล้วไง หัวปีเยอะหัวปีที่เยอะจ้ะ ขนุนเนี่ยมันแก่แล้วนะเนี่ย ลูกหนึ่งน่าจะเป็น10 โลหนักตับเลย มาหาไอ้นี่ไปกินข้าวนะ ไป ปลูกข้าวโพดไว้ไม่ขึ้นเลยเม็ดมันเก่า อ๋อสอยกล้วย กล้วยห่ามๆเขาก็ให้กินแก้ท้องเสียได้ ไม่ได้กิน
รถกลับไปบ้านเลย
เอาเข้าบ้านเลยไง นี่คือน้ำว้าขาวเนี่ย โอ้ย กล้วยหักมุกว่าจะขุดหน่อขายโอ้โหบ้าน ไม่ได้ขึ้นไปดูบ้านใหม่อะ ได้แล้วหัวปี
กล้วยไม่แฝงไม่กินได้ต้มได้นะ
ต้มกินกับน้ำพริกมีน้ำพริกอยู่ โอ้ยต้มกินกับน้ำพริกอร่อยปะ มาอวดขนุนนะเนี่ยขนุนที่ออกปลายกิ่งอะเพื่อนๆดูนะ ตัดแล้วตัดแล้ว ได้แล้ว โอ้ลูกมันไม่สมบูรณ์แต่ไม่เหมือนออกตรงโคนนะเนี่ย อะไร แก่จัดแล้วนั่นน่ะ ยังไม่ได้กินตัดขายไป ปลูกไว้ปลูกได้รดน้ำด้วยน้ำไอ้เนี้ย มันจะงามมากเลย เจ้าของสวนกลับละ เจ้าของบ้าน